สุดยอดสุดยอด
มาละมาละ
ไอ้บอดเดิน
ยืนเรียงโคตรสวยอ่ะ
เอ๊ะไปเปิดเขาว่าไงวะ
ยืนเรียงกัน
ทำไม เอ็น พี ซี มันเดินใส่เราวะ
ใช่มันเดินใส่เราอ่ะมันติดอ่ะ
J'ai décidé, mon enfant,
หมดรอเลย
votre confession.
พอช่วงปฏิวัติเนี่ยนะ
ใช่
ซื้อของ
ซื้ออะไรดีวะ ซื้อปืนดีกว่า
อะไรคือ ซื้อกระสุนปืนปุ๊บมายิงโหดในร้านไงวะคนหันมามองเต็มเลย
เย็ดแม่พวกมึงเกิดเยอะแยะ
shake hand หน่อยครับ
ชิคแค่
shake hand ครับ shake hand
ไอ้ยทำไงวะ
แบบต้ม
มันยากอะไรวะ
อ๋อ
โอ้เหี้ยเต็มเลยเดี๋ยวกูไปช่วยเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คาปิตันเอ็ดวาร์ดมาแล้ว
เดี๋ยวจะเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวเขาเขาอยู่ข้างบนแป๊บเขาจัดการ sniper ให้
เดี๋ยวกู berserk ให้แล้วกัน
โอเคจัดการ sniper แล้ว
โอเคกู berserk ให้ละ
sniper หนึ่ง sniper สองตาย โอเคไม่มี sniper
มึงจะเข้าไปทำไมนะอีนี่นี่
อืมอืม
ทำดีเลย
อืม อืม
อืม อืม
ความดีความดี
เป็นมุมจังไว้สัตว์ ปะ ตาแบบยังไงตาแบบ มึงดูตาไปดิ
โอ้โห
แล้วยายวะ
โอเคก็ส่งมาละเพื่อนนะ
ผมไม่เดินไปครับ
ดูมันดูตามันดิตายแล้วแบบแบบดูตามัน หน้าเหมือนคนเบื่อโลกอะเหี้ย
ก็แล้วทำไมมันไปติดใต้ดินแบบนั้นวะ
เออไม่รู้บัก
กูฆ่าเสร็จมันก็เป็นอย่างเงี้ย เออโอเคมาละ โดนพอดีเลย อืม
ระหว่างโอแฟนตอมเบดกับอะไรวะกับแทงตอนเวลาศัตรูลุกมึงเลือกอะไรดีวะ แล้วแล้วใครมันยิงเหี้ย
ไปตะโกน
โอเคจัดการ
ทำเหี้ยกันอยู่
ทำให้เธอเสียใจ
เอ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
หนีออกมา
ถ้ามึงแตกแต่กูยิง พร้อมยิงเลย
โอ้ย ฟุกฟุกเห็นนี่ไหม
อ่ะ
เนี่ย เอา โอเคแม่งไงช่างเถอะ
ทำดีกล้าทำดี
พวกแกอายุเท่าไหร่กัน
ไม่หมายถึงหมายถึงอะไรวะ หมายถึงหมายถึงการเรื่อง Assassin
อ๋อเขาด้วย ก็ก็เกิดมาจาก
โคตรจะเท่ากันเลยกูกับพอมาเท่ากันพอพอเท่ากันอยู่แต่มึงไม่น่าใช่เลย
ก็เกิดมาจากพ่อกับแม่คนเดียวกันเนี่ยครับ
เอ้ย criminal เอ้ยไม่ใช่ criminal thief
ติ๊บโอ
โจร
โอกาสดีของเขาอะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กู
<laughs> บอมบอม ยืนนิ่งยืนนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
มี
ไอ้เชี่ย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 
แม่งเล่นลิ้นที่หายเลยยังกะ
โอ้ยปาไฟในเดฟเฟอเรสไม่พอเหรอ
ป่าไปเลยพอดีไม่พอ
แบบเขาแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะเพิ่งไปกัน
โอเคก็เปิดกาชารอ
เราก็จะก็จะกูฟอัพกันว่าแบบอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้
อู้อู้เฮ้ยก็แบบ หลังมี
ไม่มีนะมึง เอ๊ะเอ๊ะไม่มีแม่มึงเอ้าเฮ้ยมัน spawn ต่อหน้ากูเลยมัน spawn ต่อหน้ากูเลย
ฮะสปอต่อหน้า
อ้าว เออมัน spawn ต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้ สองตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยไม่ spawn ต่อหน้ากูเลย
อ๋อ
ไม่มี
เขาเขาเห็นมันมันอยู่แต่แรกอยู่แล้วนะเขาถึงบอกว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูปิดแต่ว่ามันก็เปิดอะไรของมันวะ เขาเห็นประตูมันเปิดอยู่แล้วแต่ไอ้ที่แกล็อกพิกอะมัน
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
อ่ะ
<laughs> อยู่ต่อหน้า
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะ ใช้ปืนยิงแม่งเลย
เอ้ากูปาสโมกควันไม่ได้
ฮะมึงแก
อ๋อได้แล้ว
แล้วกูจะเข้าไปในประตูยังไงวะ
แกจะซ้ำเติมทำไมฟู
ฟิเนต
โอ้กูกูได้แสนนึงเลย
ได้
เขาได้
ได้สองหมื่นห้า
เอ้ยได้หกหมื่นเอ้ยหกหกหมื่นประมาณหกหมื่น
เขาได้ประมาณอ่าเจ็ดหมื่น
กูได้ประมาณเจ็ดหมื่นเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออโคตรเยอะเลยเอาทำภารกิจเมื่อกี้หน่อยดีไหม
แต่ทำอีกใช่ไหม
เออ
เอามีเอามีเอามี
เอาสิเอาสิ
เอ๊ะไอ้บอมทำไมวะ
ชักว่าว
กูนั่งเฉยๆเพื่อนไม่มีหรอก
มาชักว่าวมาชักว่าว
เจอคนจะฆ่าให้กูฆ่าแล้ว
มาชักว่าวมาชักว่าวมาชักว่าว
เขาเหมือนกันแต่ว่าเขาของค่ากัน
นี่ไง คนเดียวกันแหละ
โอ้แยกคิว
ไม่เรียกคิวกูเจอก่อนมึงอีก
โอ้อ้างครับอ้างอ้างอ้าง
ไปเอง
ใช่ไหมใช่ไหมกายใช่ไหมกายใช่ไหมกาย
อ่ะก็เฮียอะไรล่ะเฮีย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ไอ้กล้ากล้าถอยดิถอยถอยเอาตกตรงนั้นเองตรงนั้นแหละถอยดิถอยดิ
มึงเอามีสีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ของกูเอาสีส้มกับสีแดงครับกล้ากล้ากับกูเอาสีแดง
เอ้ยมึงลงแก๊สไอ้เวน
เราไปเติมของมาดิ
สมาร์ท
มา
เฮียบอกยังเดิน
ยืนเรียงกันโคตรสวยอ่ะ
เอ๊ะมันเปิดเขาว่าไงวะ
ยืนเรียงกันโคตร
เฮ้อไม่นะลุงอ้วนจะโค
ข้า
ไม่ไม่ไม่โดนอุ้มเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ
ว่าใจผม
รูปมันก่อเท่แต่ว่าแต่เอาขบวนการสามเสีย
ใช่ไหมโคตรเหี้ยเลย
ขบวนการสามเสีย
ฮะ ลมควันรัว กะกะ
แกล็อกพิกอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่เราพี่อยู่ปกป้องกูด้วย
ฮะ ตัวสิ อย่าเพิ่งฆ่าให้เขาให้สัญญาณ
อ่า
สามสองหนึ่งเอาเว้ย
มันอยู่ใต้ดินน่ะมันอยู่ใต้ดิน
เอาเว้ย
กล้ากล้ามันอยู่ใต้ดินไม่ใช่เหรอ
อ่าเพื่อน
อ๋อเจอละเจอละเจอละ สวย
แม่งโมเดลยังไม่โหลด
เออของกูมันเดียวก็มันก็ยังไม่โหลดเหมือนกัน เฮียกูเห็นแม่งอยู่แม่งทะลุใต้ดินเลย
เขา
อะไรวะ อ้าวเขียวมึงตีมันทำไม ไปเลยแล้วกันติกเกอร์ติโย
ก็วิ่งออกทางนี้ก็จบไปเพื่อน
มา
ไม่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 
เราเราเราเป็นสาย advance ครับ
ใช่
อืม
ไม่มีคำอ๋อมีคำว่า advance อยู่ในชื่อมึงนี่หว่า
advance หมดเลยนี่หว่า
advance กระโดดไปเลยครับกลัวอะไรล่ะ ขอโทษครับขอ้โทษขอโทษ
โอ
ไอ้ควาย
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ไม่เหมือนกัน
เหมือนที่เซลเนี่ย คนที่เซลเนี่ยโอ้ยจบภารกิจแล้วชิวๆอ่ะแล้วแบบตกลงมาตายแล้วทีเนี้ยรู้ไหมแบบยังไงมันห้ามตายใช่ไหมตายเว้ยไอ้เหี้ย
กา
มาเริ่มใหม่หมดเลย
กา กากูตายแล้วกาช่วยหน่อย
นอนชักแงกแงกเลย
เอ้ยกา
อืม อืม
ปกติมันเป็นตาอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวกาอย่าปล่อยนะครั้งนี้อย่าปล่อยนะ เฮ้ย
พวกมึงนี่ช้าจังเลย
แย่ กาไอ้กา
อ่าเอาดีๆครับเอาดีๆครับ
โอเคโอเค อ๋อ
ชุบแล้วลงควันเหรอ
ไม่มันชุบแล้วปล่อย ไม่ทำทำเหี้ยเลย ไอ้ชิ้นนี้
เออ
ออกทางนี้
เอา